มากมาถึงวัดบ้านโพเอวัดโพชัย เรียบร้อยแล้ว อ่า คุณแม่นาแล้วก็ลูกชายลา วัดบ้านโพชัย วัดโพชัยถึงที่แล้วทำใหม่หมดนะเนี่ย วัดบ้านโพชัย วัดโพชัยถึงเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ที่เช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อพระใส หลวงพ่อพระใสจังหวัดหนองคาย ถ้าใครมาหนองคายจะต้องมาที่นี่ วัดโพชัย เป็นวัดเก่าแก่โบราณ ทำใหม่ให้สะดวกปลอดภัย การเดินทางปลอดภัย ใครมาที่สักการะวัตถุมงคลมากราบหลวงพ่อพระไสยก็จะทำให้เราเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานมาขอท่าน เดินทางปลอดภัย เดินทางไปต่างประเทศ ใครอยากจะมาขออะไรท่านท่านก็ให้เราได้สมความปรารถนา นี่ก็จะเป็นเจดีย์วัดโพชัย อันนี้ภายนอกวัดโพชัย วัดเก่าแก่ของจังหวัดหนองคายนะคะ มีที่ไหว้ข้างล่างก่อนก่อนจะขึ้นข้างบน ไปมาวัดนี้ก็ต้องใส่ปฏิบัติตามของกฎใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อย วัดบ้านโพชัยนะครับ วัดโพชัย จังหวัดอะไรครับ จังหวัดหนองคายใครมาทำบุญต้นโพ โพทองโพทอง วัดบ้านโพชัย อันนี้ขนาดสิบห้านิ้วบูชาสองหมื่นขนาดเก้านิ้วบูชาหกพันเก้าขนาดเล็กลงมาบูชาเท่าไหร่ครับ สองพันห้า ห้านิ้ว สามนิ้วพันห้า ใครต้องการเช่าวัตถุมงคล ก็มาได้ที่นี่เลยนะคะ ของแท้แน่นอน วันนี้รุ่นเล็กนะครับ ข้างหลัง เช่าวัตถุมงคลครับ ไหนดูซิชม เยอะ บอกราคาไว้หมด สองร้อยร้อยกว่า ดูทิวทัศน์ ใครมาหนองคายต้องมาที่นี่ วัดโพชัย จังหวัดหนองคาย ผ่านมาจังหวัดหนองคายแวะมาที่วัดมาวัดโพชัยนะคะ ถ้าใครอยากมา มาสักการะวัตถุมงคล ให้เรามีความโชคดี เดินทางปลอดภัย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Family Cherly นะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ คอยดูคลิปต่อไป บ๊ายบาย นี่
ขอให้รวย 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 สาธุ
ครับ วัตถุมงคลให้มาเช่าที่ตรงมุมนี้เลยนะคะ เช่าวัตถุมงคล มีทุกรุ่นทุกขนาดกี่นิ้วกี่นิ้ว องค์ใหญ่ สวยงามมากเลยค่ะ หรือจะมีพญานาค พญานาค แม่น้ำโขง ก็ต้องมีพญานาคหนองคาย สวยไหมครับ สวยมาก สาธุเด้อ สวยไหม นี่พญานาคเลย ใครต้องการเช่าวัตถุมงคลมานี้เลยนะคะ มีทุกขนาด ยี่สิบนิ้วสองหมื่น สนใจไหมครับ สนใจไหม
ดูเหมือนเสียดายมาก
เอาแล้วครับ เร็วสวดคาถาเร็ว หนูสวดคาถาเร็ว
น่าเสียดายอันนี้อ่ะ
สวดคาถาเร็ว โยนเหรียญลงไปในนั้น เอาสวดก่อน เอาตรงเก้าอี้เลย
เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้
อ้าว ให้มีความสำเร็จใช่ไหม อ้าวสาธุ
เดี๋ยวแล้วนะ
ครับ เอ ใช่ไหมครับ
ใช่
อ้าว
รับพรคุณโยม อายุวัณโณ สุขัง พลัง
อุ๊ย
สาธุ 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 อนุโมทามิ